เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็พบกับเบลแล้วนะคะ ก็อยู่ในช่วงเบลรีวิวนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกลูกรักนะคะของ Sulwhasoo ที่ซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้ออีกนะคะ เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูว่าเป็นตัวไหนกันบ้าง และเขามีของแถมอะไรกันบ้าง ถ้าเราสั่งออนไลน์กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเบลก็ได้รับพัสดุมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามา unbox ให้ดูดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ บอกเลยว่ากล่องใหญ่มากๆค่ะทุกคน
จะเยอะแค่ไหน
เรามาดูกันเลยดีกว่าทาดา นี่ค่ะทุกคน นี่เขาแพ็คมาแบบนี้เลย คือให้มาแบบจัดเต็มนะคะ สีส้มๆอย่างนี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเขาให้ของแถมมาจุกๆมากๆ ซึ่งเบลซื้อแค่ 2 ชิ้นเองนะทุกคน เบลซื้อมาช่วง 2.2 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะคะ
เอาละค่ะ เริ่มกันที่แพ็คแรกนะคะ แพ็คแรกนะคะก็จะเป็น Sulwhasoo นะคะ เป็น First Care นะคะ เป็นเซรั่มนะคะ ที่เบลรู้สึกว่าเบลใช้น้องแล้วขาดไม่ได้นะทุกคน คือน้องตัวเนี้ยให้ดูก่อนว่าอันนี้เขาเป็นรุ่นใหม่นะทุกคน รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ หลายรุ่นแล้ว เบลใช้มาหลายรุ่นแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะขนาด 90 ml นะประมาณนี้ ใช้ได้นานอยู่นะทุกคน เบลใช้ได้ประมาณแบบเกือบปีแล้วต่อหนึ่งขวดอย่างเงี้ย ซึ่งมันใช้ทุกวันนะทุกคนแบบ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าอะไรเงี้ย คือเริ่มก่อนที่จะลงสกินแคร์เบลก็ใช้ตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยเขามีส่วนผสมมาจากโสมนะคะ แล้วก็บำรุงให้ผิวเราแข็งแรง แล้วก็เวลาที่เราทาก่อนที่เราจะลงสกินแคร์ตัวถัดไปอ่ะ น้องจะทำให้ผิวของเราอ่ะซึมซับสกินแคร์ได้ดีขึ้นนะ ส่วนตัวเบลอ่ะรู้สึกใช้แล้วผิวแข็งแรงแล้วก็มีความชุ่มชื่น แล้วก็แอบช่วยเรื่องรูขุมขนนะทุกคน ให้ดูว่ารูขุมขนมันจะมีความแบบเนียนชิบเลยอะแบบเนียนมากๆแบบชิดกันเลยทุกคน ซึ่งมันดีมากๆสำหรับเบลนะคะ ถ้าใครได้ลองเปิดใจนะคะ ตอนแรกใช้มันดูไม่รู้สึกอะไร แต่พอใช้เรื่อยๆเหมือนแบบ เราขาดน้องไม่ได้ทุกคน เขา no sponsor เบลนะ เพราะเบลซื้อเขามาหลายขวดมาก แล้วก็ดีจริงๆค่ะ เดี๋ยวเบลมาลองเนื้อครีมให้ดูกันดีกว่า นี่นะคะ ก็เป็นเนื้อเซรั่มนะคะ บีบมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เนื้อเซรั่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ซึม ซึ่งซึมง่ายมาก สาวผิวแห้งผิวมันทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้นะทุกคน แต่ก็ลอง test กันก่อนว่าจะแพ้กันไหม เพราะว่าเขามีส่วนผสมของน้ำหอมนะ แล้วก็มีความหอมของแบบเขาเรียกว่าสมุนไพรที่มีกลิ่นโสมอะไรเงี้ย ให้ความรู้สึกแบบนุ่มชุ่มชื่นและก็บำรุงผิวได้ดีมากๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของแถมของเขานะคะ ที่เราซื้อมานะคะ เขาก็ให้มา2กล่องด้วยกันนะทุกคน ก็จะมาดูกันก่อนว่าเขาแถมอะไรมาให้เราบ้างนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น Essence Routine นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งแบบใครที่แบบว่าเพิ่งลองใช้ Sulwhasoo อย่างเงี้ย เบลก็แนะนำนะคะ ให้ลองซื้อแบบเป็นเซตเล็กๆดูก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็น First Care นะคะ ที่เราใช้กันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำตบ อันนี้เป็นโลชั่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบำรุงผิวนะคะ ซึ่งเซตเนี้ยใช้แล้วคือตื่นมาผิวดีมาก แบบผิวสวยทุกคน ซึ่งเขาก็แถมมาให้นะ แบบซื้อมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มมากเลยออนไลน์อ่ะ เดี๋ยวดูอันนี้ดีกว่าว่าเขาจะแถมอะไรให้อีก รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกันนะทุกคน ก็ให้มาเป็นแบบนี้ เป็นเซตเหมือนกันนะคะ ก็ให้มาคุ้มเลยทุกคน ถ้าเราซื้ออันนี้นะคะ ราคาของเขาก็อยู่ประมาณ 3,000 นิดๆนะคะ เบลจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ค่ะ ก็ถ้าสมมติเราซื้ออย่างนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งของแถมมีเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปดีกว่าที่เบลซื้อตัวถัดมากันดีกว่าค่ะ
เรามาซื้อมา
ตัวนี้นะคะก็จะเป็น มาร์กนะคะ ตอนนอนที่เบลรู้สึกว่า เบลเคยหยุดใช้น้องไปแล้ว แล้วก็กลับมาคิดถึงเขาก็เลยมาซื้ออีกทีนึงนะคะ เป็นมาร์กนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ ซึ่งน้องก็จะให้ของมาเป็นแบบนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามาร์กตัวนี้มันทำให้ตื่นมาแล้วผิวแบบฟูมากทุกคน แล้วแบบคือตอนที่เบลใช้แล้วมันมีความแบบชุ่มชื่นตื่นมาแล้วผิวอิ่มฟูบำรุงผิวแล้วแบบตื่นมาแต่งหน้าติดผิวสวยอะคือไม่รู้อุปโลกไปเองหรือเปล่า เพราะเขาไม่ได้สปอนเซอร์เบล แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้เขาช่วยแบบให้ผิวเราอะ แน่นขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็สร้างเกราะให้ผิวแข็งแรงแล้วก็บำรุงผิวของเรานะคะ ให้แบบมีความชุ่มชื่นตลอดการนอนหลับของเราก็คือตอนหลับก็ยังสวยทุกคน ก็น้องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันดีกว่าว่าเนื้อครีมเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาก็จะแพคเกจจิ้งมาอย่างดีแล้วก็ เปิดที่เขาปลดล็อกก่อน นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อมาสก์นะคะ ก็ปกติเบลก็จะมาร์กตอนนอนนะคะ ซึ่งเบลใช้ทุกวันทุกคน คือบางคนก็ใช้แบบอาทิตย์หนึ่ง2ครั้ง3ครั้งนะแต่เบลว่าเบลใช้ทุกวันเพราะว่าเหมือนแบบ ใช้แล้วมันผิวสวยมีความหอมของโสมอะเนาะ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของ Sulwhasoo นะคะ อันนี้แอบมีกลิ่นความหอมอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเบลก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะ แต่ว่าหอมเสร็จแล้วก็บำรุงนะคะ ดู ผิวคือแบบ glow อะทุกคน ยิ่งถ้าเราโบกตอนนอนนะ แล้วก็นอนนะ ตื่นมาผิวคือสวยแบบอิ่มฟูมากๆค่ะ ก็คือตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลูกรักที่เบลซื้อซ้ำนะคะ บอกเลยว่ามันดี
เอาละค่ะ
มากๆเรามาดูช่วงของแถมกันดีกว่า ของแถมตอนแรกเราก็ให้ดูไปแล้วที่มันเป็นเซตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่เขาแถมมากับ ตัว มาร์กนะคะ ตอนนอนนะคะ ซึ่งอันนี้เบลก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะคะ เหมือนจะเป็นกระเป๋าเลยทุกคน ตาดา นี่นะคะ อุ๊ย เป็นกระเป๋าจริงๆด้วย เพราะว่าตอนที่เขาบอกว่าเขาจะแถม อุ๊ย น่ารักทุกคน คือเบลซื้อมาแบบพวกนี้นะ คือเขาจะแถมกระเป๋าแบบ ใส่พวกเครื่องสำอางครีมแล้วมีความนุ่มอะทุกคน ก็คือใส่ได้แบบใหญ่อยู่นะ เนี่ยทุกคน ก็คือดีนะของแถมมา ไม่ต้องซื้อกระเป๋าเอง แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะเป็นของแถม แบบนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตของด้วยค่ะ ของเยอะมาก อันนี้นะคะก็จะเป็น เจลล้างหน้าโฟมนะคะ ซึ่งตัวนี้เบลมีอยู่ที่ห้องนะคะแต่ไม่ได้หยิบมาให้ดู แต่เดี๋ยวเบลจะขึ้นรูปให้ตัวนี้คือดีมากทุกคน อันนี้เบลก็ซื้อซ้ำนะ แต่ว่ามันยังไม่หมดก็เลยไม่ได้มา unbox ให้ดูนะคะ ก็พกมาแบบดีมากๆ เขาให้มาเป็นของแถมนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น First Care นะคะ ขนาด 15 ml นะ ให้มาแบบพกพานะ ไซส์ travel นะ เวลาเราไป เที่ยวไหน ซึ่งแบบขวดน่ารักมาก ให้มาเป็นแบบไซส์ travel แบบ ราคาดีอะทุกคน ใครที่เป็นสาวก Sulwhasoo จะรู้เลยนะ ถ้าเราซื้อตามออนไลน์จะได้ของแถมเยอะกว่าที่ซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์นะ ส่วนตัวเบลนะ เบลชอบซื้อใน Shopee อะ แล้วมันได้ของแถมเยอะนะทุกคนดูดิ 15 ml 4 ขวด ให้มาแบบคุ้มแบบจุกๆเลย แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะเป็น นี่อะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Emotion นะคะ ก็เป็นครีมบำรุงเหมือนแบบเซตที่เราให้ดูเนี่ยแหละทุกคน นี่นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากบางทีเบลแบบรู้สึกว่าหน้าแห้งๆนะคะ ก็จะหยิบมาพกใช้ใส่กระเป๋าใช้อย่างเงี้ยทุกคน คือมันมีดีมาก แล้วก็มีเป็น essence นะคะ จะเป็นน้ำใสๆก็ใช้ดีเช่นกันค่ะ ซึ่งเบล รู้สึกว่าการใช้ผลิตภัณฑ์เกาหลีหลังๆมานี้คือของเขาดีมากๆทุกคน นี่เขาก็แถม essence มาให้นะ ในขนาด 15 ml นี่ใช้ได้เป็นสัปดาห์นะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เซตที่เป็น ลูกรักที่ทุกคนที่ใช้ก็จะขาดไม่ได้นะคะ จะให้มาเป็นแบบนี้ อ๋อ อันนี้มันคนละเซตกันทุกคน อันนี้มันจะเป็นแบบ cleansing ล้างหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น oil ล้างหน้า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น first care เหมือนเดิมนะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นตัวบำรุงผิวนะคะ เป็นแบบ essence comfort นะคะ ซึ่ง ครบ มันแบบ ทุกคนคิดว่ามันเซตเดียวกันแบบเบลใช่ไหม แต่ว่ามันคนละเซตกัน ฟึบฟึบ นี่ ให้มาคนละเซต ซึ่งแบบ oh my god ให้มาแบบดีมากทุกคน คือแบบซื้อ Sulwhasoo เราไม่ผิดหวังอะ สั่งทางออนไลน์ คือเขาให้ของแถมมาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆทุกคน ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถไปซื้อตามได้อย่าง เจ้าตัวนี้กับเจ้า First Care นี่คือแบบ ควรจะต้องมีเป็นสาวกแบบแจกผิวสุขภาพดีผิวอิ่มฟูสาวผิวแห้งแบบเบลนะคะ ก็สามารถไปซื้อตามกันได้ ซึ่งแบบให้ตัวนี้มาก็คือคุ้มมาเราซื้อมาแบบอย่างเงี้ย คุ้มมากทุกคนขนาดแบบขนาดใหญ่มากใช้ได้เป็นปีนะ แถมยังให้ของแถมมาแบบจุกๆแบบนี้นะทุกคน ก็สามารถไปซื้อตามกันได้นะคะ เดี๋ยวเบลจะทิ้งลิงก์ Sulwhasoo Official เอาไว้ให้นะคะ ก็เป็นลิงก์แท้นะคะ เป็น ของแบรนด์ Official โดยตรงนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์เบลนะทุกคน และเบลก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจากการทำคลิปนี้ แต่ว่าเบลมาพูดถึง ความรู้สึกดีจริงๆ แล้วก็รู้สึกการใช้งานจริงๆนะคะ ก็สามารถไปลองใช้ตามแบบเบลได้นะคะ แล้วก็ ถ้ายังแบบกลัวๆอยู่ก็สามารถไปใช้เซตทดลองได้นะคะ ก็มีขายอยู่ทุกคนก็สามารถไป search ดูกันได้นะคะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BELLE.ALIVE39 นะคะ ยังไงนะคะเบลขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะจะไปบำรุงผิวให้สวยงามค่ะ บ๊ายบาย